ผมชอบสำรวจที่ร้างๆ วันนั้นก็เหมือนกัน ผมเจอบ้านหลังหนึ่ง ดูเก่าแก่มาก ประตูเปิดแง้มอยู่ ผมเลยเข้าไป ข้างในมืดสนิท ผมคลำทางไปเรื่อยๆ มีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ผมเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ มีรูปภาพแขวนอยู่เต็มไปหมด ทุกรูปเป็นรูปคน แต่หน้าตาในรูปดูเศร้ามาก ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยจะเดินกลับ แต่ปรากฏว่าประตูที่เข้ามามันหายไปแล้ว ผมลองเปิดประตูทุกบานในบ้าน แต่ทุกบานนำไปสู่ห้องเดิม ห้องโถงใหญ่ที่มีรูปภาพพวกนั้น ผมเริ่มใจเสีย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ผมสบถออกมา ทันใดนั้นรูปในภาพก็เริ่มขยับ ดวงตาในรูปมองมาที่ผม ผมวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ผมก็กลับมาที่ห้องโถงเดิมอยู่ดี ผมติดอยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่มีทางออก แล้วพวกเขาก็เริ่มใกล้เข้ามา